Car สองห้าศูนย์ สารพันข่าวสารเรื่องรถ TOYOTA HILUX ออกแบบบนฐาน Tundra ในตลาดลาตินอเมริกา ก่อนเข้าสู่เนื้อหาอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง Car สองห้าศูนย์ ด้วยนะครับ สื่อรถยนต์พาราบิษัท เพอร์ฟิล ดอท คอม ได้เผยข้อมูลล่าสุดว่า TOYOTA HILUX ใหม่อาจสร้างบนฐาน Tundra และมาพร้อมกับขุมพลัง วี หก ในลาตินอเมริกา ซึ่งตอนนี้ Toyota ได้นำเสนอการปรับโฉมใหม่ของ Hilux ในอาร์เจนตินา มีความแตกต่างจากเวอร์ชันเอเชียที่วางจำหน่ายในปัจจุบันอย่างมาก อย่างไรก็ตามแผนดังกล่าวกำลังอยู่ในช่วงดำเนินการและพัฒนาเพื่อสร้างกระบะขนาดกลางในลาตินอเมริกา ด้านสื่อ Motoring เปิดเผยว่ารถใหม่จะเปิดตัวในระหว่าง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมแพลตฟอร์มใหม่ ที เอ็น จี เอ ที่พัฒนาบน Tundra Tacoma และ Land Cruiser รุ่นต่อไปถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของ Hilux แน่นอน และในอนาคตอาจจะมีรุ่นตัวแรงอย่าง จี อาร์ Hilux Sport คาดว่าจะใช้เครื่องยนต์เทอร์โบดีเซล วี หก ที่มีกำลังสูงสุดถึง สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า ซึ่งอาจจะเปิดตัวในเอเชียก่อนสำหรับ จี อาร์ สำหรับแพลตฟอร์มใหม่ มีความเป็นไปได้ที่จะทำให้กระบะ Hilux รุ่นต่อไปเพิ่มระบบไฮบริดเข้ามา แต่ถึงอย่างไรเราต้องคอยติดตามข่าวกันอีกที ซึ่งถ้ามีอะไรอัปเดตสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ Facebook Fanpage และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Car สองห้าศูนย์ และกดแชร์ออกไปให้โลกได้รู้ว่า Car สองห้าศูนย์ สารพันข่าวสารเรื่องรถ